ขอเจริญพรบาสกบาสิกาทุกท่านอยู่กับคนที่พูดไม่รู้จักคิดเราจะเก็บไปคิดทำไมคุณโยมนะ คนส่วนใหญ่เนี่ยนะชอบทุกข์ใจกับการที่เก็บมาคิด เรื่องที่คนเขาพูดไม่ได้คิดแล้วก็พูดออกมาทำให้เราทุกข์ใจหรือเรื่องที่คนเขาคิด แต่คิดเพื่อให้เราทุกข์พูดออกไปเพื่อให้เราทุกข์แล้วเราก็เก็บมาทุกข์ตามเกมของเขาไปเราจะไปเก็บมาคิดทำไม สมองของเราจิตใจของเรารับรู้เรื่องราวต่างๆใช่ว่าเราจะต้องเอาเรื่องนั้นมาคิด ดังนั้นเราต้องเริ่มฝึกที่จะคิด คิดอะไรที่ควรจะคิด และคิดว่าอะไรที่มันไม่ควรจะคิดก็ไม่ต้องคิดต้องเลือกเฟ้นเลือกหาใช่ไหมเราทำกับข้าวเราก็ต้องเลือกวัตถุดิบที่มันดีเพื่อที่จะทำกับข้าวให้มันเกิดประโยชน์นะต่อสุขภาพต่อร่างกายของเรา เช่นเดียวกันนะเรื่องราวต่างๆที่จะสร้างประโยชน์ในชีวิตอะไรที่มันไม่เป็นสาระไม่ได้เป็นแก่นสารไม่ได้เป็นประโยชน์ในชีวิตเราจะเก็บมาคิดมันทำไมเพื่อไปตามเกมเขาทำไมแล้วเราทุกข์ใจเขาก็ได้ดังใจของเขาไปเหรอเราจะให้คุณค่ากับสิ่งนั้นทำไมจงให้คุณค่ากับสาระที่เป็นประโยชน์ในชีวิตยังมีอะไรให้เราได้เรียนรู้อีกเยอะโยม สาระของศีลสาระของสมาธิสาระของปัญญาถ้าเราได้มีถ้าเราได้ทำถ้าเราได้ลงมือแล้วเราก็เราจะรู้เลยว่ายังมีอะไรที่สร้างคุณค่าในชีวิตและจิตใจของเราอีกเยอะ ไอ้เรื่องของการเก็บมาคิดนั้นเลือกคิดพิจารณาเฉพาะเป็นคำสอนของครูบาอาจารย์คำสอนของพ่อแม่คำสอนของผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคำสอนของผู้ที่มีคุณธรรมมีศีลมีสมาธิมีปัญญาก็ดีจะเป็นแนวทางที่จะทำให้เรานั้นมีแต่ความเจริญเช็คเช่นเดียวกันกับการทำสมาธิการที่เราได้ทำสมาธินั้นเราจะได้ฝึกมองโฟกัสหาสิ่งที่เป็นสาระอย่างอื่นแทนที่เป็นความสงบของใจ แล้วได้กองของเสียที่ได้รับมาทุกวันทุกวันออกไปในแต่ละวันเราก็จะได้ไม่เก็บมาคิดต่อไปเรื่อยๆเพราะคิดไปมันก็ทุกข์ใจเปล่าๆแต่เลือกคิดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ในชีวิตนี่สิดีลองฝึกดูนะโยมนะอย่ายอมแพ้มันโดยเฉพาะการที่ทำสมาธิทำให้ได้ทุกวันอย่ายอมแพ้ความขี้เกียจนะเดินแซงหน้ามันสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร